านอาหารร้านหนึ่งที่ชกต่อยกันมาก่อน
ไปทะเลาะกันมาตรงนั้นก่อนจุดแรก
ชาวบ้านตะโกนห้ามแล้วแล้วก็เห็นว่านายสุชาติเนี่ยจะเอามีดแทงนายสันติก่อนด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นนายสันติก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปก่อน จากนั้นก็ไปยิงเขาที่หน้าวินจอยอ
ค่ะ
แต่เขาไม่ตาย
ไม่ตาย
เขาก็เลยไล่ไปแล้วก็ไปยิงจนนายสันติเนี่ยเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
เขาเขาต่อยกันตรงนี้เขาก็แยกกันไปแล้วผมก็ไม่รู้แล้วแล้วเขาก็ไปยิงกันตรงนู้นเถียงถามว่าอะไรเงี้ยเรื่องเมียอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
ก็ไม่รู้เขาก็ ผลักกันจะต่อยแล้วแค่นั้นเขาห้าม
นานไหมตรงนี้
ไม่นานไม่นานนะแค่สองสามนาทีก็ไปก็แยกกันแล้ว
เพราะฉะนั้นในมุมที่นายสุชาติบอกว่าก็เขามายิงผมก่อนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าคุณก็จะไปแทงเขาก่อนเหมือนกันแหละนะฮะ ส่วนหญิงสาววัยยี่สิบปีที่เป็นอดีตแฟนสาวของนายสุชาตินะครับยอมรับว่าเคยบอกเลิกกับนายสุชาติมือยิงแล้วแล้วก็มาคบหาอยู่กับผู้ตายคือนายสันติ
ค่ะ
แต่ถูกตามลาวีตลอดนะถูกส่งข้อความข่มขู่หากไม่กลับมาคืนดีนะครับวันนี้เธอก็ไปร่วมงานศพ